นะครับกำลังเคลียร์หมายครับผม ฮะยังไม่รู้ว่ามีตัวเปล่า ก็สวัสดีครับนะนะวันนี้ผมก็มาตีปลากดกับเพื่อนอีกนะครับ เจ้าของเหยื่อ คนเดิมครับผม นะฮะวันนี้เรามาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าโอเคนะครับผมเราดูกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนตีอยู่ ข้างล่างบางนานิวาที่เขาได้ตัวใหญ่ โอ้ครับตอดอย่างแรงเลยครับกี่นี้ครับตอดอย่างแรงเลยครับผมพอดีเพื่อนเขาไปล้างมืออยู่
โอ้โหเคยได้ได้ผมเนาะ
โอ้โห
ว่ากันดีดิ ว่ากันดีเลย
เพื่อน เพื่อนกระโดดคว้าแทบไม่ทันครับ นะฮะ
ตัวใหญ่ใครตัวน้อย โอ้งามเลยจะเสียบเสียบกรอบเงี้ยดีวะ
ตัวงามวะ
งามเลย
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัว
มันก็เสียบกรอบก็ทีแบบป่า
เออ
น้ำมันบอกว่า
หน้ามันเบามันก็เลยตอดเหยื่อร่องหน้ามันแห้งว่ะ
น้ำมัน
นะฮะ ได้เพิ่มไปแล้วครับผม โอเคครับ นี่นะครับกีนี้ผมเอาขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังตอดอยู่นะครับผม ดึงอย่างแรงเลยครับของเพื่อน มีตัวครับมีตัวครับกีนี้ผมเอาขึ้นมาหนึ่งหนึ่งแต้มแล้วครับผม ตอดอยู่นะครับ นี่ตอดตัวใหญ่ด้วยครับตอดแรงด้วยครับผม นี่ครับนะนะ ติดขึ้นไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองแล้วครับผมโอเคแล้วครับผม อืม ฮะ
ตัวนี้ว่า
ว่า
นี่อีกอ่ะ นี่ของ
เออยังแห้งนี่อยู่เลยเนาะ
นี่มันของ มันกดกล่องกดกดสต็อปอ่ะ
นะ
กดสต็อปกล่องไง ว่าเจ็ดทางกูเมื่อยละ ให้คุณละ แล้วตัวอันสอง อ๋อ
นี่ครับเห็นไหมได้มาอีกตัวแล้วครับผม นี่ครับตัวนี้สวยด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะย้ายที่ก่อนครับผม
ง่ายละง่าย
โอเคครับโอ้โหตรงนี้สวยมากกล้องอยู่ในร่มพอดีครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหครับเมื่อกี้ขาตั้งกล้องพังนะครับโอ้โหตัวโตด้วยครับตัวนี้ครับ โอ้โหผมไม่ได้มองด้วยครับกำลังนั่งทำขาตั้งกล้องอยู่ โอเคครับตัวสวยด้วยครับผมโอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับได้มาอีกหนึ่งครับผม สวยๆครับผม โอเคครับผม อีกหนึ่งครับผมโอ้โหสวยๆครับสวยๆครับตัวนี้ นี่นะฮะได้มาอีกหนึ่งครับ โอเคครับผมโอเคครับอันนี้เดี๋ยวเคลียร์เบ็ดผมก่อน นี่นะครับได้มาแล้วครับตรงนี้สองตัวนะครับผม ตีลงไปกินเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆครับผม ครับมาแล้วครับ โอ้ตัวสวยๆเลยเฮ้ย
ได้หรอปะ ฮะ
เออ
มาละ
อืม ตัวสวยเลยครับตัวสวยเลย ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับโอ้
ป่าอยู่ไหนครับ มีได้นะบอกไปป่าอยู่หรอเขา โอ้ถึงว่าตกน้ำมัน
นี่ฮะมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม
ครับแล้ว
นี่ครับ
เออ
สวยๆครับสวยๆครับ
ป่าว่ายป่าไม่วิ่งเลย
ทำเลสวยๆครับผม โอเคครับต่อละต่อละต่อละ ต่อยแล้วครับผม
ฮะ
สต็อปเจ้
มันเปิดเจ้าแล้วบ่เนี่ย
อ๋อสวยนี่หว่าตัวนี้
แล้ววะ
อ่าสวยๆครับตัวนี้ครับสวยๆครับ โอ้ร้อน
รอครับหมดตัวแล้วครับ
โอเคครับนะนะวันนี้เราก็พอแค่นี้ครับผมเดี๋ยว ผมต้องไปธุระอีกก็นี่นะครับสิ่งที่ที่ได้วันนี้ก็ โอเคครับโลกว่าๆก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูที่บ้านอีกทีครับโอเคครับ ไป เออ กี่ชั่วโมงวะ ตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้ บ่ายโมงนะครับได้มา สามห้า สิบสิบห้าตัวครับผมก็ตัวสวยๆครับผมนี่ฮะ เป็นๆอยู่เลยครับผม ตัวสวยๆครับผมวันนี้ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผมโอเคครับนะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะนะโอเคครับสวัสดีครับ